สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ ในวันนี้ก็ ผมจะมาเก็บปุ๋ยหมักคอนโดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ทำไว้ตั้งแต่เมื่อ3 เดือนที่แล้ว จริงๆปุ๋ยหมักเราก็ทำแค่ประมาณสัก2 เดือน หมักประมาณ2 เดือนมันก็ จะโอเคมันก็ได้แล้วท่านผู้ชม แต่สำหรับตรงนี้มันยังไม่มีเวลามาเก็บก็ล่วงเลยมาเป็น3 เดือน นะปุ๋ยหมักนี่มันจะมี ข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งถ้าเราหมักนานเกิน ก็หมายความว่าถ้าเป็นปุ๋ยหมักที่เราตั้งกับพื้น กองกับพื้นเนี่ย ถ้ามันเป็นเวลานานตั้งแต่3 เดือน4 เดือนขึ้นไปเนี่ย ปุ๋ยหมักที่เราตั้งกับพื้นเนี่ยเมื่อฝนตกก็ดีอะไรก็ดี หญ้ามันขึ้นก็ดีเนี่ยพวกหญ้าพวกรากของพืชหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมา กินปุ๋ย นั้นปุ๋ยหมักที่อยู่ด้านล่าง ถ้าท่านลองตั้งปุ๋ยหมักไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะเหมือนแข็งกระด้าง นะคุณภาพปุ๋ยมันก็จะเสื่อมลง มันก็จะหมดลงเพราะว่ามันจะมีหญ้าขึ้นมากิน มันจะมีรากพืชเข้ามาแซม นะพืชไหนต่างๆที่มันมีอยู่ ถึงแม้เราจะไม่ตั้งกองปุ๋ยอยู่ใกล้กับต้นไม้นะครับเราตั้งห่างๆ ก็ตามแต่เถอะว่า รากฝอยเนี่ยตรงไหนที่มันมี ธาตุอาหารแร่ธาตุหรือธาตุอาหารเนี่ยรากฝอยมันก็จะวิ่งตรงมาหาเลย นะครับดังนั้น การทำปุ๋ยหรือทำกองปุ๋ยตั้งกองปุ๋ยเขาถึงไม่ให้เอาไปตั้ง ใกล้กับต้นไม้นะท่านผู้ชมแต่ตรงนี้มันดีอย่าง มันล่วงเลยมา3 เดือนได้เพราะว่า ผมเอาตั้งที่ร่ม แล้วก็ยกพื้น นะมีขาตั้งยกพื้นข้างล่างก็จะมีกระบะรองอยู่ รองเพื่อเก็บน้ำนะครับเก็บน้ำหมักปุ๋ย เวลาเรารดน้ำอะไรต่างๆลงไปเนี่ยน้ำหมักปุ๋ยก็จะ ไหลลงไปอยู่กระบะข้างล่างนะครับ น้ำหมักปุ๋ยทั้งหลายผมก็จะมาเก็บใส่ขวดไว้อย่างนี้ นะครับเก็บใส่ขวดแบบนี้ท่านผู้ชม อันนี้เราก็สามารถเก็บไว้ใช้ นะเก็บไว้ได้นานเก็บไว้ได้ใช้ได้ตลอด นะครับน้ำหมักปุ๋ยเราก็ไม่ทิ้งนะครับ ถ้า บอกเหตุผลอีกอันหนึ่งที่ ทำปุ๋ยหมักคอนโดแบบนี้นะครับก็อยากจะทำปุ๋ยหมักเพื่อเป็นทางเลือกนะสำหรับพี่น้องเราหลายท่านที่ มีพื้นที่ไม่มากเนาะ มีพื้นที่ไม่มาก แล้วก็ มีวัสดุ ที่จะหมักเนี่ยมันไม่เยอะ เราก็สามารถที่จะหาวัสดุที่จะมาหมักเช่นเข่งเช่นตะกร้าเช่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอามาตั้ง แล้วก็หาตะแกรง อาจจะเป็นตะแกรงพลาสติกหรือเป็นลวดก็แล้วแต่เอามาต่อขึ้นมาแล้วก็ จะได้พื้นที่การหมักปุ๋ยเนี่ยเพิ่มขึ้น นะเพิ่มขึ้น อันนี้เดิมที่ผมใส่เต็มนะท่านผู้ชมเต็มนี่นะมันยุบตัวลง เหลือแค่นี้ประมาณนี้ ในวงตะข่ายก็เหลือประมาณนี้นะ อันนี้มันก็จะมีประโยชน์อย่างนี้ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะหมักปุ๋ย นะหมักปุ๋ยเหมือนผมหมักปุ๋ยในตะกร้าในเข่งในอะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่อยากจะเก็บน้ำหมักไว้ก็ทำแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชม หาตะกร้านะนี่เป็นตะกร้าใบเล็กก็ เอากระมังมาลองแบบนี้ครับท่านผู้ชมแบบนี้ แบบนี้ครับเวลาเรา หมักปุ๋ยเสร็จแล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้เรารดน้ำอะไรต่างน้ำก็จะหยดลงกระมัง เมื่อน้ำมันเต็มกระมังแล้วก็ยกออก นะมันไม่หนักเท่าไหร่ครับเราก็ยกออกแล้วก็ตักน้ำปุ๋ยที่เราได้เนี่ยใส่ขวดเก็บไว้ เสร็จแล้วก็มาตั้งเหมือนเดิม นะทำแบบนี้ก็ได้ง่ายๆท่านผู้ชม นะไม่ยุ่งยากเลยแบบเนี้ย นะถ้าเป็นเข่งใหญ่ก็หากระมังใหญ่นิดนึง หรือจะหาพวก ไม้แข็งๆมาพาดนะพาดปากกระมังเนี่ยพาดบนกระมังแล้วก็เอานี่วาง มันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับมันก็ได้ประมาณนี้ ก็ลองไปดัดแปลงกันท่านผู้ชมถ้าไม่ทำแบบผมเนี่ยผมนี่ก็จะมีทั้ง ขาที่มันตั้ง แล้วก็ไปเอาปากของ วงล้อยนต์ที่ผมปาดออกมาแล้วมาวางแล้วก็เอานี่เข่งเป็นรองอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะใช้กระมังก็ได้ นะเข่งใบเล็กใบใหญ่ก็ เข่งใบใหญ่ก็กระมังใบใหญ่นิดนึงเนาะ ไปทำแบบนี้เราก็จะได้ทั้งปุ๋ย และก็จะได้น้ำปุ๋ยท่านผู้ชม นะได้น้ำปุ๋ยแบบนี้เอาไว้ใช้อีกไว้รดพืชผักของเรา นะได้ทั้งปุ๋ยและได้ทั้งนี้ ก็ทำเผื่อท่านใดที่สนใจนะก็ทำปุ๋ยแบบเนี้ย นะทำเผื่อเพราะว่าท่านใดสนใจก็ มีพื้นที่มันไม่มากก็อยากจะทำปุ๋ยเยอะๆนะ ก็ลองทำดูนะครับลองทำดู นะแต่ว่าตอนจะเอาออกเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม มันจะต้อง รื้อเอา ตะข่ายออกก่อน นะครับถึงจะจัดเก็บได้ นะครับ รื้อออกก่อน ส่วนวิธีการทำอะไรต่างๆนะผมมีคลิปอยู่แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะ เอาคลิปที่วิธีทำเนี่ย เอาไว้ท้ายคลิปแปะไว้ท้ายคลิปนี้ ท่านผู้ชมก็จะได้ ไปเปิดดูเนาะไปเปิดดู ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มันอาจจะหล่นอะไรมั่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จัดเก็บ เดี๋ยวก็จะให้มาดูใกล้ๆนี่ก่อน ท่านผู้ชม แบบนี้ก็หมักได้ นะมันก็จะมีบางส่วนที่มันไม่ย่อยก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชม นะก็มีส่วนน้อยที่มัน อยู่ข้างๆเข่งอยู่ข้างๆไอ้ ตะข่ายมันอาจจะ ย่อยไม่หมดก็ไม่ต้องห่วง แต่ว่า80% 90% นี่ มันย่อยสลายอะท่านผู้ชมดูนี่ ท่านผู้ชมดูนี่ครับเนี่ยนะ ทำปุ๋ยหมักนี่ผมทำปุ๋ยหมักใบก้ามปูนะครับท่านผู้ชมครับ นะสวยงามมากเลยครับ นะสวยงามมาก เนาะ ไอ้ที่มันไม่ย่อยสลายเนี่ยบาง เจ้าที่เขาทำปุ๋ยขาย เขาก็จะมีเครื่องปั่นปุ๋ยให้ละเอียด อันนี้เขาก็จะไปปั่นรวม ไอ้ที่มันไม่ย่อยเนี่ยก็ไปปั่นรวมได้ นะมันก็จะย่อยสลายมันก็จะเป็น ปุ๋ยผงละเอียดหมดนะครับอันนี้ผมก็ไม่ปั่นนะท่านผู้ชมก็จะเอาไปจัดเก็บไว้อย่างนี้แหละ ก็ถือมันอยู่ในกระบวนการหมักถึงแม้มันจะไม่ย่อยไม่หมดก็ไม่เป็นไร นะอุ้ยสวยจริงๆท่านผู้ชม นะ3 เดือนผ่านไปเห็นไหมครับ โอ้โห มันอะไรมันจะสวยขนาดนี้เนาะปุ๋ยหมักของผม ตอนนี้จะตักเอาไปผึ่งกันนะครับท่านผู้ชม นะตักเก็บ โอ้โหมันดำ มันสวยงามมากครับท่านผู้ชม บอกไม่ถูกเลยโหไม่น่าเชื่อมันจะงามขนาดนี้ ทำปุ๋ยหมักคอนโดงวดนี้สวยจังเลย นะครับ สวยมากๆครับสวยมาก เนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็ ตักใส่รถเข็นตักใส่ อะไรแล้วก็เอาไปผึ่งให้มัน แห้งก่อนเนาะ ผึ่งให้มันแห้งเหลือความชื้นประมาณสัก 20% นะครับตอนนี้ผมก็ ตักด้านบนก่อนเพราะมันจะล้น ในส่วนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมัก ในเข่งที่เราตั้งทั่วไปหรือ ปุ๋ยหมักในวงตาข่ายนะครับ ไอ้ที่อยู่ด้านข้างรอบๆเนี่ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยย่อย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางเนาะความชื้นมันอาจจะไม่ไปไม่ถึง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องการทำปุ๋ยหมัก พี่น้องก็ไม่ต้องตกใจ ถ้าเราล้มกองปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในส่วนไหนที่มันยังไม่หมักเราก็แยกออกได้ นะจะแยกออกก็ได้ เอาไว้ไปหมักรวมกับ ปุ๋ยหมักกองอื่นอีกนะครับแยก อันส่วนไหนที่มันย่อยสลายแล้วเราก็ออกมาใช้เลยนะครับบางทีเราหมักไป2 เดือนแล้วเนี่ยอันนี้มัน3 เดือนนั่นแหละที่ตั้งอยู่ตรงนี้ บางอันที่มันยังไม่ย่อยผมก็บางทีจะไปรวมกับ ปุ๋ยหมักกองอื่นเราก็เลือกเอาอันที่ย่อย สลายแล้วไปใช้ก่อนท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะไปตากที่นู่นครับที่โรงตากปุ๋ยของผมตามไปดูครับ เนี่ยครับผู้ชมเวลาเราทำปุ๋ยแล้วก็จะต้องมี สถานที่ที่จะต้องเอาไว้ ตากหรือเอาไว้ผึ่งให้ปุ๋ยเรามันแห้ง ความจริงปุ๋ยของผมมันก็จะแห้งดีอยู่แล้วเราท่านผู้ชมไม่ต้อง ได้มาผึ่งมาตากก็สามารถจัดเก็บใส่กระสอบไปใช้ได้เลยเพราะว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตก ที่ผมทำปุ๋ยตรงนั้นด้านนอกมันติดกับชายคา แล้วก็ฝนมันตกใส่ มันก็เลยมีความชื้นเยอะ ก็เลยต้องเอามาผึ่ง ในร่มแบบนี้ก่อน ให้มันแห้งในร่มให้มันแห้งเองในร่ม ก็จะเหลือความชื้นไว้สัก 20% เนาะ 20% ก็คือ 20% ก็คือเราจับปุ๋ยมาแล้วก็ บีบปุ๋ยแน่นๆแล้วก็ปล่อยมือ ถ้าปุ๋ยเราแตกโพะ นะครับไม่เป็นก้อนก็ถือว่าใช้ได้ เราก็จัดเก็บใส่กระสอบ เนาะจัดเก็บใส่กระสอบ ก็จัดใส่กระสอบ อย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะจัดเก็บใส่กระสอบเรียงไว้ นะครับ ก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับจนกว่าเราจะหมดนั่นแหละ เราก็ทำเสบียงหรือทำอาวุธ สะสมปุ๋ยเก็บไว้ ใส่เมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่จะปลูกอะไรเราก็มีปุ๋ยไปใช้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเราเนาะ หลายคนที่ทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยอยู่ หรือกำลังจะทำปุ๋ย นะครับทำแล้วเอามันย่อยสลายแล้วไปทำไงต่อ นะครับวันนี้ผมก็ พาท่านผู้ชมมาเก็บปุ๋ยหมักคอนโด นะครับแล้วก็พามาดูว่ามัน ผ่านไป3 เดือนที่ผมทำปุ๋ยคอนโดตั้งไว้อยู่ ในร่มชายคา แบบนี้มันก็ย่อยสลายได้แต่ว่าการย่อยสลายของปุ๋ยทุกปุ๋ย มันจะต้องหมั่นรดน้ำนะท่านผู้ชม มันจะต้องดูแลเรื่องความชื้น โดยปกติต้องรดทุกวัน และทุก10 วันก็เอาไม้เจาะรูลงไป นะเจาะรูห่างกันประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็กรอกน้ำลงไปให้น้ำมันผ่านลงไปถึงชั้นล่างของภาชนะที่เราหมัก ถ้าไม่งั้นปุ๊บปุ๋ยเราจะไม่มีความชื้น ไม่มีความชื้นปุ๋ยเราก็จะไม่ย่อยสลายมันก็จะใช้เวลานาน นะครับใช้เวลานานเนาะ แต่เมื่อถ้าเราทำดูกระบวนการทำปุ๋ยนะดูมาดูเรื่อง น้ำเรื่องอะไรดีเนี่ยความชื้นดีเนี่ย ดูแลเรื่องความชื้นดีเนี่ยปุ๋ยเราก็จะย่อยสลาย เมื่อปุ๋ยเราย่อยสลายได้แบบนี้แล้วเราก็ผึ่งมาตาก คนทำปุ๋ยมันก็เกิดความภาคภูมิใจท่านผู้ชม นะเกิดความใจว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไป คลิปก่อนๆในคลิปที่ว่ากว่าจะมาเป็นตั้มเกษตรพอเพียงก็ทุกอย่างก็ทำมาจากประสบการณ์นะครับ เรียนรู้มาจากประสบการณ์แล้วก็มาทำแล้วก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องเรา นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังหัดจะปลูกผัก หัดที่กำลังจะทำปุ๋ย ผมมีสูตรปุ๋ยหลายสูตรหลายวิธีทำ นะอันนี้วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักคอนโด ท่านผู้ชมสนใจก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ